ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ด เทศคาถาพันที่ชื่นชม ชาดกคน ชาดกคมล้วนล้ำคำสั่งสอน พระเวสสันดรทานบารมี พระนางมัทรีชาลีกันหา ขอเชิญรับชมการแสดงมหาเวสสันดรชาดกตอนการมัทรีได้แล้วค่ะ
เรื่องราวเริ่มต้นจากพระนางผุสดี พระอัครมเหสีของพระเจ้าสนชัยผู้ปกครองเมืองสีพี ได้ให้กำเนิดพระโอรสนามว่าเวสสันดร เมื่อพระเวสสันดรมีพระชนมพรรษาได้สิบหกปี ได้อภิเษกสมรสกับพระนางมัทรี ต่อมาได้ประสูติพระราชโอรสและพระราชธิดานามว่าชาลีราชกุมารและกันหาราชกุมารี วันหนึ่งแคว้นกลิงคราชได้ทรงขอพระราชทานช้างปัจจยนาคซึ่งเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองของชาวสีพี เมื่อพระเวสสันดรเห็นดังนั้น พระองค์ได้พระราชทานช้างแก่แคว้นกลิงคราชจึงทำให้ชาวเมืองไม่พอใจ พระเวสสันดรจึงถูกขับไล่ไปยังป่าหิมพานต์โดยทรงมีพระนางมัทรี พระกันหา และพระชาลีเสด็จตามพระองค์ไปด้วย ระหว่างทางพระเวสสันดรได้บริจาคทานจนหมดสิ้น เมื่อความทราบถึงพระเจ้าเจตราช พระองค์ทรงให้พรานป่านามว่าเจตบุตร เป็นผู้รักษาประตูป่าเพื่อมิให้ผู้ใดเข้าไปรบกวน เมื่อถึงป่าหิมพานต์ทั้งสี่พระองค์ได้ทรงผนวชเป็นพระดาบส
กล่าวถึงชูชกผู้เข็ญใจ ขอทานที่อาศัยอยู่ในเมืองกลิงคะ ได้นำเงินที่ขอทานได้ไปฝากไว้กับเพื่อนพราหมณ์ผู้หนึ่ง ต่อมาเมื่อชูชกไปทวงเงินกับพราหมณ์ผู้นั้น จึงได้รู้ว่าพราหมณ์นั้นได้ใช้เงินของตนจนหมดไปแล้ว
อะไรนะ แกพูดใหม่อีกทีสิเงินข้าหายไปไหนหมด
ข้าได้ใช้เงินของเจ้าไปหมดสิ้นแล้ว ข้าขอยกลูกสาวของข้าให้เป็นภรรยาเจ้าแทน
พราหมณ์ผู้นั้นจึงจำใจยกลูกสาวนามว่านางอมิตดาให้เป็นภรรยาแก่ชูชก แต่นางอมิตดาไม่ ได้อยากแต่งงานกับชูชก เนื่องจากชูชกได้มีภรรยาอยู่แล้ว นามว่านางกิริดา
ฉันมันเป็นคนแบบนี้รักใครแล้วก็รักฝังใจ รักเธอไปแล้วทั้งใจแม้พรุ่งนี้ฉันกับเธอจะต้องห่างไกลใจยัง
เมื่อนางอมิตดาได้มาเป็นเมียของชูชกแล้ว นางได้ทำหน้าที่เป็นภรรยาที่ดี จนเป็นที่เลื่องลือไปทั้งหมู่บ้าน นางกิริดาเกิดความอิจฉานางอมิตดาที่ชูชกรักนางอมิตดามากกว่าตน จึงเอาไปนินทากับเหล่าภรรยาพราหมณ์ให้นางอมิตดาเกิดความเสียหาย เหล่าภรรยาทั้งหลายจึงเกลียดชังนางอมิตดามากกว่าเดิม เนื่องจากพวกนางโดนสามีตำหนิว่าไม่เอาไหนอย่างนางอมิตดา ทางนางอมิตดาเห็นว่าชูชกหลงไหลในความสาวของตน จึงออกอุบายให้เฒ่าชูชกไปขอพระกันหาและพระชาลีมาเป็นข้ารับใช้
เดี๋ยวพี่จะไปขอกัณหากับชาลีมาเป็นคนรับใช้แทนน้อง น้องจะได้อยู่บ้านสบาย ๆ
ชูชกได้เดินทางไปในป่าและได้เจอกับพรานเจตบุตร แล้วพูดหลอกพรานว่าตนคือพระราชสารของพระเจ้าสญชัยมาเชิญพระเวสสันดรกลับวัง พรานเจตบุตรหลงเชื่อจึงชี้ทางให้ชูชกเดินทางไปยังอาสมของพระเวสสันดร ในคืนนั้นพระนางมัทรีได้ทรงฝันร้าย พอครั้นเช้ารุ่งขึ้น พระนางได้สั่งเสียกุมารทั้งสองให้ระวังเนื้อระวังตัว
กัณหาชาลี เดี๋ยวแม่จะไปเก็บผลไม้อร่อย ๆ มาฝากนะ เอ้อ วันนี้พวกเจ้าสองคนอย่าออกไปไหนนะ แล้วห้ามดื้อห้ามซนกับเสด็จพ่อ เข้าใจไหม
เข้าใจเพคะ
ฝ่ายชูชกเมื่อเห็นว่าพระนางมัทรีเสด็จเข้าป่าไปแล้ว จึงได้เข้าไปขอพระโอรสและพระธิดาจากพระเวสสันดร
ผู้มาเยือนที่แท้จริงก็คือท่านเอง กว่าท่านจะมาถึงที่นี่ คงใช้ความพยายามอุตสาหะไม่น้อย ท่านมาถึงที่นี่มาพบเรามีเรื่องอะไรหรือ
งั้นก็ไม่ออมค้อมพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าดั้นด้นมาถึงที่นี่เพื่อมาขอพระราชทานพระโอรสและพระธิดาของพระองค์พระเจ้าค่ะ
เอาเป็นว่าเรารับปากกับท่านพราหมณ์ เรายินดีจะยกลูกทั้งสองให้เป็นประโยชน์แก่ท่าน
ฝ่ายพระชาลีและพระกันหาเห็นว่าชูชกมาขอตนก็ทรงเกิดความเกรงกลัว จึงเสด็จหนีไปซ่อนตัวยังสระโบกขรณี
กัณหาชาลีออกมาหาป๊าป๊าเร็ว อืม เมื่อกี้ก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้นี่ หายไปไหนแล้วนะ
พระเวสสันดรเห็นรอยเท้าของสองกุมาร จึงเดินตามรอยเท้าแล้วเรียกสองกุมารขึ้นมาจากสระ
ลูกทั้งสองจงไปอยู่กับท่านตาผู้นี้ ท่านตาผู้นี้จะพาลูกไปเที่ยวเล่น
ลูกไม่อยากไป ลูกอยากอยู่กับท่านพ่อ
นะพะยะค่ะท่านพ่อ
ชูชกได้เฆี่ยนตีสองกุมารต่อหน้าพระเวสสันดรจนพระองค์เกิดบันดาลโทสะเกือบระงับดับไม่ได้
เพราะเอ็งสองคนทำให้ข้าต้องลำบากมาถึงที่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้าเจ็บ
ฝ่ายพระนางมัทรีเมื่อทรงเสด็จออกจากป่าก็ทรงทำไม่ได้เนื่องจากเทวดาได้จำแลงกายเป็นสัตว์ดุร้ายสามตัวให้มาขวางทางเสด็จพระนางจึงตั้งจิตทูลขอให้สัตว์ทั้งสามหลีกทางให้
เจ้าพระคุณอย่าได้เบียดเบียนกันและกันเลย ท่านเจ้าป่าทั้งหลาย เรายังมีภาระเลี้ยงดูลูกเล็กๆอีก เจ้าพระคุณเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย โปรดคุ้มครองลูกด้วยเถิด
จนสุดท้ายเหล่าสัตว์ร้ายก็ได้หลีกทางให้พระนาง
จันทร์วับแวบอยู่บน ปลายฟ้า คนลาอ่อนแรงก็แสงแหลกเล้า ครึ่งดวง คืนแล้วมันเศร้ามันซึมในสวงจันทร์เพียงครึ่งดวงใครจันเจ้ารอ ใคร
แรมวับแวบมีเพียงครึ่งใบ คนดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวง คอยรักที่จะเติมเต็มในสวงโอ้ใจครึ่งดวงเฝ้ารอมาเนิ่นนาน จันทร์เอ๋ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึง จะเต็ม ดวง
เมื่อพระนางมัทรีได้เสด็จกลับมาถึงอาสมไม่พบลูกน้อยจึงเสด็จไปเฝ้าพระเวสสันดรแล้วทูลถามพระเวสสันดรไม่ตรัสอะไร ต่อว่าพระนางทำให้พระนางทุกข์พระทัยอย่างยิ่ง
เสด็จพี่ เสด็จพี่เห็นกัณหากับชาลีบ้างไหมเพคะ
มัทรีเจ้ามัวทำอะไรอยู่ จึงกลับมามืดค่ำเช่นนี้ ในป่าไม่ได้มีแค่สิงสาราสัตว์ แต่ยังมีพวกฤาษีชีพราหมณ์มากมาย คงมัวหลงระเริงจนลืมตัวสินะ
เสด็จพี่ ทำไมเสด็จพี่ตรัสกับหม่อมฉันเช่นนั้นเพคะ
จึงตรัสว่าโอ เวลาป่านชะนี้เอ่ย จะมิดึกดื่นจวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งไปเสียแล้ว หรือกระไรไม่รู้เลย พระพายรำเพยพัด มาเรื่อยอยู่เฉยชิว อกแม่นี้ให้อ่อนหิวสุด ละห้อย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้ สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ ฝูงลิงข้างบางชะนี ที่นอนหลับ ก็กิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยัวเยียง ทั้งนกหกก็มัวเมียเหงาเงียบทุกรวงรัง แต่แม่เที่ยวเซซังเสาะแสวงทุกแห่งห้องหิมเวททั่วประเทศทุกราวป่า สุดสายนายนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสดแล้วที่แม่จะซับซาฟังสำเนียง สุดสุดกระเสียงที่แม่จะรำเรียกที่ไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องยกย่าง
ลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญา สุดหาสุด คนเห็นสุดคิด จะได้ผ่านพบประสบรอยพระลูกน้อยแต่สักนิดไม่มีเลย จึงตรัสว่าเจ้าดวงมนทาทองทั้งคู่ของแม่เอ๋ย หรือว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิต ไปเกิดอื่น เหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้วแล
พระนางเที่ยวค้นหาพระโอรสและพระธิดาในสถานที่ต่างๆ เมื่อไม่พบก็ทรงคร่ำครวญจนหลับไป เมื่อพระนางได้สติได้ทรงทูลถามถึงลูกน้อย พระเวสสันดรจึงตอบว่า พระองค์ได้ยกพระโอรสและพระธิดาให้กับชูชกไปเสียแล้ว และทรงปลอบพระทัยนาง ให้อนุโมทนาปิยบุตรทาน ขอทานชูชกพาสองกุมารเดินทางพักแรมในป่า เหล่าเทวดานางฟ้าได้แปลงกายมาดูแลพระกุมารทั้งสอง
ไอเด็กเลวหัวชักช้าอยู่นั่นแหละรีบรีบลุกขึ้นมาเร็วเข้าข้าจะกลับบ้านไปหาเมียข้า
ท่านตา เท้าหนูบวมหมดแล้ว หนูเดินไม่ไหวแล้ว
มาเป็นสำออยนี่
โอ๊ย หนูเจ็บ พี่จ๋า หนูนอนไม่หลับ
นอนลงเถิดพี่จะร้องเพลงกล่อม เอ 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 หลับตานอนเสียเถิดคนดี เอนลงที่ตรงกลัดนี้ พี่จะกล่อมให้นอน แก้วตาน้องจ้าอย่าออดอ้อน หลับตานอนเดี๋ยวแมวเหงามาควักไส้กิน เอ เอ เจ้าเหนื่อยล้าบุกป่าพงไพร เหงื่อเจ้าไหล น้ำตาเจ้าริน ข้าวไม่กลำน้ำไม่ได้กิน นิวายทวินถึงบิดอนมารดา เอ เอ เอ
เมื่อเดินทางมาถึงทางแยก เทวดาดลใจให้ชูชกเดินทางไปยังนครสีพี เมื่อเดินทางมาถึงประตูเมือง ทหารได้เห็นสองกุมารมีความคล้ายคลึงกับกัณหาและชาลี จึงได้เข้าเฝ้าและแจ้งเรื่องที่ตนพบให้พระเจ้ากรุงสนชัยได้ทราบ เมื่อพระเจ้ากรุงสนชัยทราบดังนั้น จึงสั่งให้ทหารนำสองกุมารและชูชกมาเข้าเฝ้า เมื่อทั้งสองกุมารเห็นพระนางผุสดี เจ้ากรุงสนชัยรีบวิ่งเข้าไปโผกอดทั้งสองพระองค์
เสด็จปู่เสด็จย่า หลานรักของย่า
เจ้าบังอาจนักนะ กล้าลักพาตัวหลานข้า
โอ้หม่อมฉันไม่ได้ลักพาตัวแต่พระเวสสันดรเป็นคนประทานให้หม่อมฉันต่างหาก
พระเจ้ากรุงสนชัยโปรดให้ไถ่ตัวสองกุมาร ชูชกจึงได้ทรัพย์และบริวารจำนวนมาก พระเจ้ากรุงสนชัยรับปากทั้งสองกุมารว่าจะเสด็จไปรับพระเวสสันดรด้วยพระองค์เอง ทางฝ่ายชูชกบริโภคอาหารมากเกินไปทำให้เกิดอาการอาหารไม่ย่อยก็ถึงแก่ความตาย เมื่อกองทัพพระเจ้าสนชัยมาถึงเขาวงกตจึงเสด็จสู่อาสมของพระโอรสพร้อมทั้งบริวาร เมื่อพระชาลีและพระกัณหาเห็นพระมารดาก็ส่งคำควรเข้าไปหา
เสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกมาแล้วพระเจ้าค่ะ ลูกแม่
พระเวสสันดรและพระนางมัทรีได้เสด็จกลับนครศรีพีเพื่อรับราชสมบัติเป็นกษัตริย์ปกครองนครศรีพีต่อไป
มหาเวสสันดรชาดก เป็นชาดกเรื่องหนึ่งในทศชาติชาดก เป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า ที่ได้เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร และเป็นพระชาติสุดท้ายก่อนจะตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า
อยู่เสมอแม้ตอนที่นอนหลับไหล คิดมากไป ก็เข้าใจเพราะฉันชอบเธอ